แปลก
กูแค่อยากหาที่นั่งกูแค่อยากหาเก้าอี้
อ๋อไอ้กูขึ้น ขึ้นผิดทางได้หว่าเฮียไว้หว่ามันขึ้นจากทาง
เก้าอี้ เก้าอี้เก้าอี้อยู่ไหนเก้าอี้ เก้าอี้
เฮียกูต้อง กูต้องฆ่าไอ้เฮียนี่ กูต้องฆ่าไอ้เฮียนี่ก่อน
กูขึ้นไปข้างบนแง่วะ กูถามมากูมาทางนี้แล้ว กูกลับขึ้นไปไง
แม่ โอ๊ยไอสัตว์โอ้หนักกู
มาทางไม้หว่า
กูหนัก
จริงๆมันก็ไม่ได้แย่ไป
ลุยต่อ ทาง กูเข้าห้องการเวลามาแล้วกูพร้อมไปต่อจริง
เหี้ยมึงยังไม่กด skill อื่นกูใช่ปะเนี่ยไอ้เหี้ย
โว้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 
โอ้ย ไม่สลบ
โว้โว้
ไปไปทาง
เฮ้ยเกียร์ มัน
ว่า
มันขึ้นไงวะ
เย็นแม่ตายห่า
เออกูมาทางนี้ใช่ปะอ่าอ่า
ไปหนึ่งไปหนึ่ง ขอไฟมาตอนนี้ก่อน
ปะกับดักน้ำมันนะ
ฉันบอกว่า
แล้วมันอ้อไปได้ยังไงวะ
เฮีย ตายสองรอบ
โอเคไหน
ถาม กูถามเลยเติร์ก
กูกูแค่อยากกลับขึ้นไปไว้หวาดอะ กลับขึ้นทางไหนวะเทียบแบบทางนี้มันปิดอะ
เปิดแมปเหรอ
เนี่ย เฮ้ยเนี่ยเพราะว่ามันลงมาทางนี้มันลงมาทางนี้ใช่ปะล่ะแต่กูกลับขึ้นไปไม่ได้อะมันกลับขึ้นไปไงวะ
ไว้วาด ใช่ มันต้องไปมันต้องไปทางไอ้นู่นน่ะต้องไปปีนใช้นั่นน่ะไอ้โหดห่วง
ไอ้กูว่ามีมีอะไรนะห่วง
ไปฝั่งไปฝั่ง
มีใครเรียกว่าเกม
ไม่ไม่ไม่ถือว่าไปหาไอ้ architect
อ๋อ
ไอ้ข้างหลัง architect มันมีประตูเปิดได้
เออว่าเปิดแล้วนะมันก็ไม่เห็นขึ้นได้นะ ไอ้เนี่ย
ไปดิ เออว่ะ หรือว่าแม่งวันเววะ
เออเออว่าพี่บอกว่ามันเวป่ะเนี่ยถ้ามันเวกูเดินยาวเลยนะกูเดินกลับไปโน่นเลย
จะไปจะไปจะไปไว้หวาดอ่ะ
เออกูกลับไปเพราะมันมีไอ้ตรงที่มันดึงสวิตช์ได้ใช่ปะล่ะไว้หวาดอะกูอยากลองไปดึง
ดึงสวิตช์เหรอ
มันอยู่ตรง มันอยู่ตรงเนี้ย
ได้เก้าอี้แล้ว กูได้เก้าอี้แล้วกูเลิกแล้วกูไม่เอาแล้วกูไม่เล่นแล้ว
คือตรงไหน
มันมันตรงไอ้มันเห็นตรง เห็น
โอ้ยกู
มันอยู่ข้างบนไหมวะ
สัตว์
มันไม่เห็นเมาส์ไอ้เหี้ยอธิบายยาก
ตรงเตาเผาหรือว่าตรงไหน
มันหลบ
มันไม่ได้ปลาเผาอ่ะมันมันตรงของเดอเจียนอ่ะตรงห้อง ห้องผ่า
ซ้ายใช่ไหมซ้ายมือนะ
ขวาขวาขวา
โว้โว้
อ๋อ
ขวาบน
ไม่มีอะไรให้ดึงเลยดึงมามีแต่ของให้หยิบ
มันมีมันมีมีที่ดึงอยู่ แต่
หรือว่าใช้ห่วงดึงเหรอ
หาทาง ใช่มันใช้ของหนึ่ง
รอดูมึงไปถึงกันเดี๋ยวค่อยมาอีกที
อีเก๋ แก้มา
เรียกกูด้วยนะกูจะได้ไปดู
แน่กู
ออกผิดนี่หว่า
กูหาทางกลับไปไว้หวายได้อะ
อย่างมากก็
เฮ้ย
เอ๊ะ
อะไรวะนะ อ๋อไอ้น้องไอ้
เว้ย ไม่ตลกเลยเว้ย
ถ้าถ้าเกิดว่าเป็นถ้าเกิดว่าให้ง่ายสุดก็คงจะไป Underworld ตรงเนี้ย
โอเคเออว่ะ
ไป Underworld แล้วก็นั่งไอ้นั่นไปไอ้
นั่งลิฟต์
teleport ลิฟต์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 ในน้ำไป
อ่าอ่าพอเข้าใจได้ได้
อุ้ย
มันใช่ตาตลก
มาจาก
จำตำแหน่ง
เลย
ไหนวะ
ได้ใช่ไหมลิฟต์อยู่ไหน
จำได้
สวย
ซ้ายมือว่ะ
ก็มันไม่ค่อยตลกเลย
พลัง
เออ
เฮ้ยไอเจียบอกกูทีเดียว
อะไร
เก้าเก้าอี้ตรง แถวแถวไอ้น้ำเขียวที่มัน ทำไงอ่ะ
ไฟวอเตอร์อ่ะ
คือที่มันที่มันติดเลยทักอย่างอ่ะมันไม่ยอมให้เราเฮีย
อ๋อ ต้องไปข้างบนข้างบนซ้ายมือไปติดกำแพงข้างบนซ้ายมือ
อ๋อโอเค โอเคกูตายเลยก็ได้
แล้วก็โชคดีกับการปากกัวนะ โชคดีกับการปากกัว
กูตายเลยก็ได้ ไม่มีสองอันแกว่งสวนกัน
โคตรเฮียเลยตอนกูไปถึงอารมณ์อย่างนั้นแหละ
กูเหลือเลือดอันเดียว เรียบร้อยเรียบร้อยจริง โอ้โหตะกี้พุ่งไปเลยนะบอกกูได้แล้ว ไม่อยากเล่นแล้ว เก้าอี้กูก็ไม่ได้ game มันโหดร้ายเกินว่ะ game มันถึงโหดร้ายเกิน
ไม่เยอะจังหวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะ
เดี๋ยวไอ้ก็เจอเดี๋ยวไอ้ก็เจอฮ่าดีใจจัง
มาที่นี่อีกแล้ว
ดีใจนะ
เนี่ย
เหี้ย
กูเดินกี่รอบแล้วเนี่ย นี่ญี่ปุ่นก็ไม่ใช่สัตว์
อะไร
เดินมาสิบกว่ารอบแล้ว
อุ้ย
มึง
ไม่เหี้ยมึง
แค่เอาเก้าอี้มาให้กู
เรียบร้อยสัตว์โดนกู
อะไรอย่าโฟกัสกู
แค่แค่อยากได้เก้าอี้แล้วกูจะไปพักแล้วแค่นั้นเอง ไอ้เหี้ยมันจะยากอะไรวะ วะ
หลับเลย